เปิดคลาสสอนชงกาแฟที่โชว์รูมเขาใหญ่กันด้วยค่ะเราสะดวกเรียนที่ไหนนะคะที่กรุงเทพที่เขาใหญ่อะไรอย่างเงี้ยค่ะอันนี้ก็คือสามารถเลือกได้เนาะ ตอนนี้ค่ะ Oriental Coffee ของเรานะคะก็คือมีเปิดคลาสสอนชงกาแฟที่โชว์รูมเขาใหญ่กันด้วยค่ะสำหรับคลาสบาริสต้าพื้นฐานที่เราเปิดที่เขาใหญ่นะคะก็ต้องบอกว่าเหมือนกับที่เรียนที่กรุงเทพเลยค่ะนั่นก็คือก็จะมีความรู้เกี่ยวกับเรื่องของการทำกาแฟนะคะให้เราเข้าใจเลยค่ะตั้งแต่ต้นน้ำเลยนะคะว่าเมล็ดกาแฟเป็นยังไงนะคะสายพันธุ์เป็นยังไงนะคะแล้วก็มีการแปรรูปการคั่วนะคะสร้างรสชาติยังไงนะคะแล้วก็ให้เข้าใจว่าการชงกาแฟเอสเปรสโซ่ช็อตชงยังไงนะคะต้องปรับแบบไหนค่ะ steam นมยังไงให้ได้ฟองนมเนียนๆค่ะแล้วก็จะสอนเมนูต่างๆที่เราจะต้องใช้ในร้านกาแฟนะคะเรียกว่ากว่า 30 เมนูค่ะทั้งกาแฟชาโกโก้อิตาเลียนโซดาสมูทตี้บุก brown sugar นะคะพี่เน่บอกเลยค่ะว่าเป็นคลาสเรียนชงกาแฟที่คุ้มแน่นอนค่ะแล้วที่สำคัญนะคะถ้าหากว่าจะมาเขาใหญ่บางคนก็อาจจะกังวลใช่ไหมคะว่าแบบโอ้ มาเขาใหญ่นะคะต้องตื่นแต่เช้าเดี๋ยวจะเหนื่อยไม่ต้องกังวลแล้วค่ะเพราะว่าคลาสบาริสต้าที่เขาใหญ่ค่ะเราเสิร์ฟไปพร้อมกับที่พักนะคะห้องนอนสบายๆค่ะแล้วก็มีอาหารให้เรา2มื้อด้วยนะคะก็คือมื้อเช้ากับมื้อกลางวันวันที่เรียนนะคะเพราะฉะนั้นไม่ต้องกลัวนะคะว่าเดี๋ยวจะเหน็ดเหนื่อยจากการเดินทางแล้วจะเรียนไม่รู้เรื่องนะคะมานอนมาพักก่อนได้เลยค่ะ1คืนนะคะแล้วก็ตอนเช้าตื่นมาเรียนด้วยบรรยากาศที่ดีๆสดชื่นสดชื่นของเขาใหญ่นะคะแล้วก็ที่นอนที่สบายๆอาหารที่อร่อยๆนะคะเตรียมตัวรับความรู้แน่นๆจากพี่เน่แล้วก็ทีมงาน Oriental Coffee ได้เลยค่ะคลาสนี้นะคะก็คือพี่เน่เปิดแล้วนะคะเพราะฉะนั้นถ้าใครที่แบบอยากจะมาเรียนชงกาแฟท่ามกลางธรรมชาตินะคะก็สอบถามเข้ามาได้นะคะที่ Line @Oriental Coffee บอกเลยนะคะว่าคลาสนี้ไม่รับ walk in นะคะต้องติดต่อเข้ามาก่อนค่ะถึงจะเข้ามาเรียนได้นะคะอ่ะโอเคแล้วมาเจอกันที่โชว์รูม Oriental Coffee ที่เขาใหญ่ค่ะ สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่โชว์รูม Oriental Coffee ที่เขาใหญ่ค่ะเดี๋ยวเราเข้ามากันได้เลยนะคะ ที่นี่นะคะก็จะมีห้องนะคะที่จะ เรียกว่าต้อนรับคนที่เข้ามาดูเครื่องชงกาแฟเครื่องบดกาแฟแล้วก็อยากจะมาชิมนะคะมาทดลองลิ้มรสชาติของกาแฟค่ะก็เข้ามาที่นี่ได้เลย
โอเค
มาดูกัน
วันนี้พี่เน่เปิดบ้านเลยให้ดูเลย
ใช่ค่ะมาดูกัน
โอเค
ห้องนี้นะคะก็จะเป็นห้องที่เรียกว่าพี่เน่จะเอาไว้รับแขกนะคะใครเข้ามาก็คือเข้ามาที่ห้องนี้ได้เลยค่ะห้องนี้เราก็คือจัดเป็นโชว์รูมนะคะก็เรียกว่าพี่เน่จะวางเครื่องชงกาแฟต่างๆของโรโมล่านะคะเอาไว้ที่โชว์รูมที่เขาใหญ่นี้ค่ะก็จะมีทุกรุ่นนะคะอย่างตอนนี้ค่ะถ้าหากว่าใครเข้ามานะคะก็จะเจอเครื่องบดกาแฟนะคะอันนี้จะเป็นรุ่น 64S นะคะมาลองเล่นได้นะคะจิ๋วแต่แจ๋วตัวนี้เนาะแล้วก็จะมีเครื่องชงโรโมล่า Next นะคะตัวนี้ก็ตอนนี้ขายดีมากค่ะสำหรับเครื่องรุ่นนี้นะคะแล้วก็จะมีตัวนี้จะเป็น SC64 นะคะ Romola SC64 ค่ะแล้วก็จะมีตัวนี้เป็น Romola Prime 1นะคะก็คือเป็นรุ่น Romola Prime รุ่น 1 หัวกรุ๊ปก็คือใครที่อยากจะใช้เครื่องชงกาแฟแค่1หัวกรุ๊ปนะคะแต่ว่าทำงานหนักได้อย่างเงี้ยค่ะก็ตัวนี้เนี่ยเหมาะสมเลยเพราะว่าสามารถที่จะชงกาแฟได้ถึงแบบวันหนึ่ง 200-300 แก้วสบายๆนะคะ
อันนี้ขนาดหม้อต้มกี่ลิตรคะพี่เน่
ตัวนี้5ลิตรค่ะก็คือสามารถที่จะแบบว่าเปิดร้านกาแฟขนาดเล็กถึงกลางได้เลยนะคะมีเครื่อง
5 ลิตร
auto tamp นะคะ tamper อัตโนมัติก็เข้ามาเล่นได้นะคะแล้วก็สำหรับเครื่องรุ่นนี้ค่ะใครที่อยากจะแบบเห็นนะคะว่าเครื่องชงกาแฟที่แบบดูทันสมัยใช้งานง่ายฟังก์ชันเยอะค่ะก็ Romola Pro นะคะต้องบอกว่าตอนนี้กำลังแบบเป็นกระแสมากๆเลยนะคะสำหรับ Romola Pro ก็มาเข้ามาเล่นเข้ามาทดลองเข้ามาจับได้เลยค่ะจะได้รู้นะคะว่าเราชอบไม่ชอบอะไรอย่างเงี้ยเนาะแล้วก็ตัวนี้ก็จะเป็นเครื่องบดนะคะอันนี้ก็จะเป็นเครื่องบดโรโมล่า TI74 ค่ะเฟืองไทเทเนียม74มิลลิเมตรนะคะเรียกว่าแข็งแรงถึกทนนะคะเร็วมากบดแบบรวดเร็วนะคะแล้วก็ไม่ต้องกลัวเรื่องความร้อนสะสมของกาแฟเลยค่ะนะคะแล้วก็จะมีอันนี้เป็นเครื่องชงกาแฟนะคะรุ่น Prime ค่ะโรโมล่า Prime 2นะคะก็คือมี2หัวกรุ๊ปนั่นเองเนาะก็เข้ามากดเล่นได้นะคะอยากจะลองชงกาแฟลองชิมกาแฟได้หมดเลยค่ะแล้วเราก็จะมีเครื่องปั่นนะคะมีเครื่องปั่นให้ด้วยนะคะก็เข้ามาลองปั่นอยากจะแบบทำเมนูอะไรให้พี่เน่แชร์เมนูอะไรเข้ามาได้นะคะแล้วก็จะมีเครื่อง Cosmo Q นะคะอื่นๆอีกนะคะอุปกรณ์ต่างๆค่ะคือเรียกว่าห้องเนี้ยค่ะคือพี่เน่ก็จะเอามาทำเป็นแบบเป็นโชว์รูมที่ใครอยากจะเข้ามาทดลองมาคุยนะคะมาสัมผัสเนี่ยคือได้เลยอ๋ออีกอย่างหนึ่งนะคะเรามีเครื่องทำน้ำแข็งด้วยนะคะก็เข้ามาลองดูได้เพราะว่าจริงๆแล้วเครื่องทำน้ำแข็งโรโมล่าเนี่ยบอกเลยนะคะว่าคือคุ้มค่ามากๆเพราะว่าถ้าหากว่าใครที่ซื้อเครื่องชงกาแฟเครื่องบดกาแฟค่ะมีโอกาสที่จะแลกซื้อเครื่องทำน้ำแข็งอะค่ะได้ลดตั้ง 10,000 บาทนะคะอันนี้เป็นโปรโมชั่นพิเศษเลยเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยก็คือเผื่อใครแบบเอ้ยแล้วมันจะทำงานได้ดีจริงไหมหรืออะไรอย่างเงี้ยนะคะลองเข้ามากันดูเนาะค่ะ
อันนี้มีจับเซตเป็นคู่เครื่องบดเครื่องชงใช่ไหมคะพี่เน่แล้วพี่เน่ก็มีสอนด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะก็คือมีสอนด้วยนะคะก็เรื่องของการเรียนการสอนก็อาจจะดูว่าเราสะดวกเรียนที่ไหนนะคะที่กรุงเทพที่เขาใหญ่อะไรอย่างเงี้ยค่ะอันนี้ก็คือสามารถเลือกได้เนาะแล้วก็
อ๋อ
ถ้าหากว่าเป็นเครื่อง2หัวกรุ๊ปอย่างเงี้ยคือเราไปส่งแล้วก็ไปสอนถึงที่ร้านของลูกค้าอยู่แล้วนะคะส่วนเครื่อง1หัวกรุ๊ปเนี่ยค่ะก็คือเรียกว่าอยากจะแบบว่า ซื้อเป็นเซตแล้วมาเรียนหรือว่าอยากจะซื้อเดียวๆให้ส่งไปให้อะไรเงี้ยได้หมดนะคะก็คือจะเป็นเซตก็ได้จะเป็นเดี่ยวก็ได้แต่ถ้าเป็นเซตก็จะคุ้มนะคะเพราะว่าเรามีอุปกรณ์ของแถมที่เรียกว่าสำหรับเปิดร้านเลยค่ะคือเกือบ30รายการแถมให้ไปเลยแบบนี้นะคะเอาจริงเกิน30นะหนังสือก็3เล่มของก็27อะไรเงี้ยนะคะทั้งสองตีให้ว่า30รายการไปเลยอย่างนี้เนาะก็เพราะฉะนั้นคือคุ้มมากๆนะคะอ่ะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะคะเดี๋ยวเราจะมีเปิดคลาสสอนชงกาแฟด้วยนะคะเนี่ยค่ะพี่เน่ก็จะมีการสอนชงกาแฟนะคะก็คือคลาส basic barista ค่ะที่เราเปิดกันแบบปกติเลยแต่เพียงแต่ว่าถ้าใครสะดวกมาเรียนที่เขาใหญ่ก็คือมาได้นะคะเราก็จะมีการสอนมีการเรียนการสอนที่เขาใหญ่กันด้วยนะคะก็เรียกว่าคลาสในการเรียนนะคะก็คือเหมือนเนื้อหาก็จะเหมือนกับที่กรุงเทพเลยนะคะแต่ว่าพอมาเรียนที่เขาใหญ่เนี่ยพี่เน่ก็จะเป็นคนสอนนะคะแล้วก็ที่สำคัญค่ะใครที่มาเรียนที่เขาใหญ่นะคะพี่เน่มีบริการที่พักแล้วก็อาหารให้ทานด้วยนะคะอ่ะน่าสนใจไหมล่ะคะ
รวมไปในคอร์สเลยใช่ไหมคะพี่เน่
ใช่ค่ะถ้าเป็นคลาสที่เขาใหญ่นะคะเราจะเป็นคลาสเรียนเพราะว่าเข้าใจอะค่ะว่าเพราะว่าบางทีเดินทางมาเนาะเช้าก็ต้องเรียนอย่างเงี้ยค่ะถ้าบางทีแบบโหเดินทางมาไกลอะไรอย่างเงี้ยนะคะก็อาจจะไม่สะดวกที่จะมาแต่เช้าใช่ไหมพี่เน่ก็เรียกว่าให้มาถึงก่อนได้เลยนะคะเรามีที่พักเอาไว้ให้พักผ่อนด้วยนะคะแล้วก็มีอาหารเช้าอาหารกลางวันค่ะแล้วก็ตอนเย็นเรียนเสร็จก็คือค่อยกลับบ้านอย่างนี้เลย
โอ้ยครบจบเลยที่เดีย่วเลย
ใช เรียกว่ามาพักผ่อนด้วยนะคะแล้วก็ได้ความรู้เกี่ยวกับกาแฟกลับไปด้วยค่ะ ถ้าหากว่าใครที่สนใจนะคะพี่เน่บอกก่อนนะเราไม่รับ walk in นะคะเพราะว่าพี่ไม่ค่อยได้อยู่ค่ะก็คือต้องนัดนะคะก็สามารถที่จะ ทักถามไปทางแอดมินได้นะคะ Line @Oriental Coffee ยังไงเดี๋ยวเราจะมี contact เอาไว้ที่ใต้คลิปนะคะก็คือสามารถที่จะสอบถามได้ว่าถ้าสะดวกที่จะเข้ามาที่โชว์รูมเขาใหญ่วันนี้วันนั้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะคือ ทางเราสะดวกไหมแบบนี้เนาะก็ต้องบอกว่าเป็นโชว์รูมที่ไม่ปกติธรรมดานะคะคำว่าไม่ปกติ
พิเศษ
เป็นโชว์รูมพิเศษนะคะนั่นหมายความว่าไม่ได้แบบว่าเปิดทุกวันเป็นแบบเวลาทำงานปกติทั่วไปอะไรอย่างเงี้ยนะคะก็คือจะเปิดเฉพาะวันที่พี่เน่อยู่เท่านั้นเองเนาะแต่รับรองค่ะว่าถ้ามาแล้วประทับใจแน่นอนค่ะเพราะว่าด้วยบรรยากาศเอาจริงนะคะบรรยากาศของที่นี่ก็คือแบบนั่งเรียนไปอะค่ะก็จะเจอบรรยากาศที่แบบว่าเขียวชอุ่มพุ่มสวัยสวยงามอะไรอย่างเงี้ยนะคะแล้วก็ด้วยบรรยากาศด้วยอากาศแล้วก็ด้วยการต้อนรับที่พี่เน่บอกเลยค่ะว่าทุกคนประทับใจแน่นอนแล้วก็อย่าลืมนะคะถ้าสนใจยังไงหรือว่าต้องการรายละเอียดเพิ่มเติมยังไงก็ทักถามกันเข้ามาได้นะคะพี่เน่ก็ยินดีต้อนรับค่ะก็จะอยู่รอต้อนรับทุกคนที่โชว์รูมเขาใหญ่นี้นะคะสมัครเรียนมาก็ได้นะ